แก้มสรัลรัตน์แฉไฮโซเก๊เคยมาจีบรู้จักกันวันเดียวแจกเพชร จากกรณีที่โลกโซเชียลกำลังร้อนแรงหลังมีการเปิดโปงพฤติกรรมของไฮโซเก๊รายหนึ่งซึ่งหลอกลวงคณะริญญารัตน์วัชโรศิรินักแสดงสาวจากช่อง7สีโดยอ้างตัวว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดเบื้องสูงเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมีรถนำขบวนไปไหนมาไหนสร้างภาพลักษณ์เป็นคนมีอิทธิพลและร่ำรวยก่อนสุดท้ายจะถูกจับโป๊ะว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่สิ่งที่กล่าวอ้าง ล่าสุดแก้มสรัลรัตน์นางแบบสาวและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังใน TikTok ก็ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับชายคนเดียวกันโดยเผยว่าเธอเคยรู้จักกับไฮโซปลอมรายนี้เมื่อประมาณ 4 ปีก่อนฝ่ายชายเข้ามาจีบและทำตัวเหมือนคนมีอำนาจไปไหนมาไหนต้องมีบอดี้การ์ดคอยเดินตามแม้แต่แค่ไปห้างก็ยังมีคนประกบติดนอกจากนี้วันแรกที่รู้จักกันเขาแจกสร้อยเพชรให้พร้อมอ้างว่าเป็นเพชรแท้ขนาด 38 กะรัตแต่ภายหลังก็มีการเปิดเผยว่าเป็นของปลอมทั้งหมดแก้มเล่าว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เธอรู้สึกขัดใจคือพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ความเป็นไฮโซเพราะบางวันก็ขับเบนซ์หรูมีคนขับรถให้แต่บางวันกลับนั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เข้าใจว่าจะสมถะหรือประหยัดอะไรในเมื่ออ้างว่าตัวเองรวยมากอีกทั้งยังพยายามทำตัวสนิทเร็วเกินเหตุเช่นคุยกันไม่ถึงเดือนก็เรียกเธอว่าที่รัก แล้ว ไม่เพียงเท่านั้นแก้มยังเผยว่าเคยโดนไฮโซปลอมรายนี้พยายามพาแฟนใหม่มาดูรถที่เธอขายโดยบอกว่าจะเอาคันเดียวที่เหลือในโชว์รูมและจะวางเงินมัดจำแต่สุดท้ายกลับบ่ายเบี่ยงอ้างว่าติดประชุมด่วนและก็ไม่กลับมาอีกเลย นางแบบสาวยังฝากเตือนผู้หญิงทุกคนว่าการคบกับใครเร็วเกินไปโดยไม่ทันได้รู้จักกันให้ดีอาจทำให้ตกเป็นเหยื่อของคนที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์เธอโชคดีที่ไม่หลงเชื่อและไม่ได้เสียหายอะไรพร้อมทิ้งท้ายว่าถึงแม้เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับคณะจะเป็นเรื่องร้ายแต่ก็ดีแล้วที่ยังไม่เสียหายไปมากกว่านี้ ทั้งนี้ยังไม่มีการออกมาชี้แจงใดๆจากฝ่ายชายที่ถูกกล่าวถึงขณะที่ชาวเน็ตยังคงขุดวีรกรรมของเขาอย่างต่อเนื่องโดยตั้งฉายาว่าเทพบุตรมิจจี้และยกให้เป็นเคสตัวอย่างของคนที่ปลอมเปลือกมานานจนหลุดทุกมิติ